สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เป็นวันส่งท้ายปีเก่า พรุ่งนี้ก็ต้อนรับปีใหม่นะคะ หลายๆท่านก็คงจะมีความสุขสนุกสนานกันก็ดูแลตัวเองระมัดระวังด้วยนะคะ กับการดื่มกับการเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะสาวดำก็ได้รับคำสั่งจากพ่อปู่นะคะ ท่านบอกว่าท่านมีเรื่องจะพูด แต่สาวดำก็ยังไม่ทราบนะคะว่าท่านจะพูดอะไรนะคะ ก็สาวดำก็จะขอ เอ่อ ให้ FC ทุกๆคนนะคะ ได้ฟัง จากปาก พ่อปู่เองนะคะ ถ้าท่านลงมาแล้วท่านจะพูดยังไงก็ฟังด้วยกันสาวดำก็ฟังไปพร้อมๆท่านนั่นแหละค่ะ ลูกก็กล่าวขอ เอ่ออาราธนาพ่อปู่พูดกับ FC นะคะ ว่าพ่อปู่มีเรื่อง อันใดจะพูดอะไรยังไงสาวดำก็ จะฟังไปพร้อมๆกันกับพ่อปู่นี่แหละค่ะ
ขอสวัสดีลูกหลานทุกๆคน ขอสวัสดีลูกหลานทุกๆคน พ่อปู่มีข่าวจะมาบอก คนที่ยังเคารพต่อร่างพ่อปู่ก็ดี พ่อปู่สามแปดแปดก็ดี ในตามที่มนุษย์ได้อุปโลกขึ้นมานั่นแหละ ก็ขอสวัสดีกับลูกกับหลานทุกๆคน ไม่เคยสวัสดีก็สวัสดี ในสายญาณพ่อปู่ทุกๆคนปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่ ให้กลายเป็นดี พ่อปู่อยากมาขอบอก ลูกหลาน ตามคำอาราธนา ของร่างตามคำอาราธนา ของหนูน้อย ช่วงนี้ก็เป็นงานเข้าร่างปีใหม่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานเข้าร่างพ่อปู่เอง เป็นแต่เพียงผู้ให้เป็นแต่เพียงผู้สละ สละจนไม่มีอะไรเลย เงินจะซื้อกางเกงใส่ก็ยังไม่มีเลยร่างพ่อปู่งานเข้ามีแต่ทานอย่างเดียวมีแต่แจกทานอย่างเดียว เงินติดกระเป๋าก็ยังไม่มีเลย แต่พ่อปู่ อยากขอบอกในสายญาณคนที่ยังเคารพและศรัทธา ต่อร่างของพ่อปู่ก็ดีพ่อปู่สามแปดแปดก็ดี หรือยังเคารพต่อ พ่อปู่ศรีสุโธก็ดี อย่าท่านเพิ่งตีห่างกัน ให้ลองอีกสักตั้งหนึ่ง พ่อปู่ขอฟันธงให้ งวดวันที่สิบเจ็ด ขอลองกับพ่อปู่อีกค่อยตีจากกันพ่อปู่ก็ไม่ว่าอะไรถ้าหวยงวดหน้าไม่ถูก ขอให้พ่อปู่ขอให้พ่อปู่ได้แก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่ง ในนามที่พ่อปู่ได้เป็นกษัตริย์ขององค์เหล่านาคนาคา พ่อปู่ว่าจะขอบอกสายญาณของพ่อปู่ ทุกๆคนคนที่ยังมีความเคารพและมีความศรัทธา ต่อพ่อปู่ พ่อปู่ได้กำลังใจก็ได้จากคนที่รอบข้าง คนที่ลูกหลานที่ คอยได้ให้กำลังใจพ่อปู่พ่อปู่ถึงได้อยู่กับลูกกับหลาน ไปนานๆอยู่กับร่างไปนานๆ พ่อปู่อยากขอบอก กับลูกกับหลาน ว่า พ่อปู่จะให้ร่าง บวชวันที่หก บวชวันที่หก จะไม่ให้สึกอีก จะไม่ให้สิกขาลาเพศอีก สึกพอให้เรื่องมันจบเฉยๆ ที่ที่พระผู้ใหญ่ตำหนิมาเฉยๆ ครั้งนี้จะไม่บวชครั้งนี้จะไม่มีการเข้าทรง พ่อปู่จะบอกผ่านจิตอย่างเดียวหวย จะเขียนให้อย่างเดียวแต่ไม่มีการเข้าทรงอีก แต่ว่า ร่างพ่อปู่พ่อปู่ก็สงสารร่าง สงสารร่างตัวเองแล้ววันนี้ ได้สึกออกมาแล้วก็ไม่มีที่ไป เหลือแต่พ่อคนเดียวแม่ก็เสีย หวังจะพึ่งใบบุญพ่อปู่ แล้วว่าจะบวชก็ไม่มีตังค์สักบาท แล้วก็เงินจะซื้อกางเกงใส่ก็ยังไม่มีเลย พ่อปู่ก็เลยอยากขอบอกกับเรามนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่ยังศรัทธาอยู่ผู้ที่ยังมีความเมตตาอยู่ ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ มา ร่วม งานบวช ส่งมาทำบุญงานบวชให้ร่างพ่อปู่หน่อยพ่อปู่ไม่เคยขอมนุษย์สักทีตั้งแต่มาอยู่กับร่างไม่เคยขอ ไม่เคยขอมนุษย์ ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆร่างไม่มีที่ไปพ่อปู่จะอยู่ให้อยู่เป็นคฤหัสถ์ก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่า จะอยู่ก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่า แฟนก็ไม่มี พี่น้องก็ไม่มี แล้วจะไปอยู่ที่ไหนไม่ได้กลับเข้าวัดเหมือนเดิม บุญวาสนามีแต่บวชเท่านั้นแหละ จะอยู่ข้างนอกก็อยู่ไม่ได้พ่อปู่พิจารณาดีแล้ว พ่อปู่ก็เลยมาขอบอกข่าว เอฟ ซี ว่าจะให้ร่างบวชวันที่สิบหก วันที่หก วันที่หกที่จะถึงนี้ คนไหนยังมีความเมตตา สงสารร่างตาดำๆก็ช่วยบริจาค มาทำ ทำให้สมเกียรติให้ร่างพ่อปู่หน่อย บวชทุกๆครั้งไม่มีการผูกแขนผูกอะไร ครั้งนี้จะจัดให้ท่านอย่างให้สมใจ ตามที่ท่านเป็นร่างของพ่อปู่มาตลอด ช่วยเหลือสรรพสัตว์มาตลอด พ่อปู่ นี่แหละคือจะขอ ด้วยความเมตตาจากเหล่ามนุษย์ ให้ช่วยเหลือร่างหน่อย ให้ช่วยให้ช่วยเหลือร่างหน่อยคนไหนอยากทำบุญ คนไหนอยากทำบุญ งานบวช ก็ช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์ ท่านหน่อย เพราะว่าสงสารท่าน ช่วยสงเคราะห์สงเคราะห์ให้ท่านหน่อยเพราะว่าสงสารท่าน คนไหนที่คิดจะตีจาก งวดที่ผ่านมาหมดเยอะ จงจำคำพ่อปู่ไว้ให้ดี พ่อปู่จะไม่ให้ผิดอีก จะไม่ให้หวยผิดอีก จงจำคำพ่อปู่ไว้ ถ้างวดที่จะถึง ถ้าไม่ออก ก็ไม่ต้องมา นับถือดังที่พ่อปู่เคยบอกนั่นแหละค่อยตีจากกันพ่อปู่ก็ไม่ว่าอะไร แต่ขอลองอีกสักตั้งหนึ่ง นี่แหละพ่อปู่ก็เลยมาบอกลูกบอกหลาน บอกเพื่อ ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ คนไหน อยากร่วมทำบุญกับร่าง ส่งร่าง กลับเข้าในพระพุทธศาสนาอีกรอบสุดท้ายคือรอบหนึ่ง ที่จะถึงวันที่หกนี้ ก็ขอ ก็ขอให้มีความอนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ท่าน เพราะว่าท่านไม่มีที่พึ่ง ก็ก็ถือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างให้น้ำใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันถึงจะยืนหยัดได้ มันถึงจะจากเป็นคนเล็กจะเป็นคนโต จากเป็นพระผู้น้อยก็จะเป็นพระเถระขึ้นไป ด้วยแรงศรัทธา ให้สู้ต่อไป จงจำคำพ่อปู่นะจงจำคำพ่อปู่ไว้ลูกหลานทั้งหลาย งวดที่จะถึงนี้ พ่อปู่ประกันให้เลย งวดสุดท้ายค่อยตีจากกัน อย่าทันพึ่งอย่าทันพึ่งโบกมือบายบายนะ เวทีที่สอง ระดับพ่อปู่แล้วไม่มีการให้ผิดเป็นสองครั้งแน่นอน นี่แหละพ่อปู่ก็เลยมาขอบอกกับข่าวด้วย มาบอกการันตีหวยให้ด้วย เพื่อ สงสาร เอฟ ซี ทุกๆคนที่เสียเงินเสียทองไปงวดที่ผ่านมา
เจ้าปู่บวชก็ต้องมี เอ่อมีคนทำขวัญนาคด้วยใช่ไหมคะ
มีทำขวัญนาคด้วยจะจัดให้สมเกียรติของท่าน สมที่เป็นร่างพ่อปู่ ยามไหนยามนั้นก็จับจูดเอาอย่างเดียวเหมือนบังไฟเลยไม่มีการผูกแขนจับยัดใส่โบสถ์เลย เพราะว่าท่านพ่อแม่ญาติท่านก็ไม่มี สงสารท่าน มาพึ่งก็มาพึ่งพี่สาวในอดีตชาติมัน เอาไปเอามาจะกอดคอกันตายเหรอพี่กับน้องมัน ไม่มีที่จะไปเหรอตังไม่มีสักบาท ก็ต้องอาศัยความจะสร้างสวนธรรมต่อก็ต้องอาศัยกำลังใจ จาก เอฟ สอง เอฟ ซี ที่ผ่านมา คนไหนที่ร่วมทำบุญมา พ่อปู่อยู่ในภาคทิพย์พ่อปู่ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆคน งวดที่ผ่านมาไม่ต้องเสียใจ ลองอีกสักตั้งดูดิ สงสัยจะไม่เหลือหรอก ไม่ถูกแต่เสาเข็มมันแหละ นี่แหละพ่อปู่ก็เลยมาบอกข่าวทุกๆคน คนไหนที่ อยากคิด อยากช่วยก็ช่วย ก็แล้วแต่จะความมีความเมตตาต่อร่างท่าน เพราะว่าร่างท่านไม่เอาอะไรอยู่แล้ว พอนี่แหละพอช่วยเหลือสัมปสัตว์มากๆนะเจ้าว่ากันเลยว่า งานเขาละพ่อบัดนี้ เงินซื้อกางเกงกับบ่มีแล้วบ่ต้องสินุ่งผ้าแพร่คุณหนูเลยได้เจ้าว่า พิจารณาสงสารเลยว่า ขนาดพี่สาวในอดีตชาติท่านก็ยังไม่ค่อยมีตังค์เลย มีแต่ทำบุญเหมือนกัน พี่กับน้องก็นิสัยคล้ายๆเหมือนกันไม่มีเอาอะไรไม่มีเอาของใครได้มาก็ทำบุญหมด พ่อปู่ย่อมรู้ดีหมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมรู้ดี ลูกทั้งสองคน เอฟ ซี คนไหนที่มีธรรมะ ย่อมรู้อยู่แล้ว ในความลำบากทั้งสองคน ดิ้นรนเพื่อช่วยเหลือสัมปสัตว์ดิ้นรนเพื่อสร้างวัดวาอาราม คนไหนที่ยังเคารพและศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่ พ่อปู่ก็ขอพ่อปู่ขอเองกับมืองวดนี้ พ่อปู่ไม่ขออะไรเยอะหรอกขอแค่ว่าอยากได้ ปัจจัยมาช่วยร่างท่าน ช่วยร่างท่าน จัดงานบวชให้ท่านอย่างสมเกียรติหลังปีใหม่นี้ปีหกห้านี้ จัดให้ท่านสักครั้งหนึ่งชีวิตหนึ่ง
บวชวันที่เท่าไหร่คะเจ้าปู่
บวชวันที่หกที่จะถึงนี้
อืมจ้า
และจะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ดูด้วยเวลาผูกแขนหรือจะเดินเข้าโบสถ์
จ้าเจ้า
บอกให้เขาถ่ายให้เขาเห็นด้วย
จ้าจ้า
ไม่ใช่ว่าแกล้งทำพ่อปู่ไม่เคยแกล้งทำ จะขอบอกเลยว่าไม่เคยแกล้งทำว่าเป็นเจ้าปู่เป็นนู่นเป็นนี่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า พ่อปู่ก็ได้กำลังใจจากสายยานนั่นแหละ ก็แล้วแต่คนไหนจะคิดเห็น ไม่คิดเห็นก็ไม่ว่า จะคิดเห็นก็ว่า จะคิดไม่คิดเห็นก็ไม่ว่า จะคิดเห็นก็ไม่ว่า ก็แล้วแต่จะมีความเมตตา เพราะว่าแล้วแต่จะสงสารร่างท่าน เพราะว่าเราก็ติดตามกันมานานแล้วตั้งแต่พ่อปู่มาอยู่ ตั้งแต่อยู่วัดถ้ำนาคาแล้ว พ่อปู่ก็สงสาร วันไหนที่หวยพ่อปู่นำให้ ลูกหลาน ได้ได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เลขที่พ่อปู่ไปเอามา ถ้ามันถูกพ่อปู่ก็แทบน้ำตาไหลเหมือนกันคล้ายๆเป็นเหมือนพ่อปู่สีผ้าขาวนั่นแหละ นี่แหละพ่อปู่ก็เลยขอบอกข่าวสำหรับลูกศิษย์ลูกหา ใครที่ ร่วมทำบุญมาในงานบวช ของร่างพ่อปู่ของร่างท่าน พ่อปู่ก็จะได้บุญกุศลใหญ่ครั้งนี้ ทุกๆคน พ่อปู่ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดมากเพราะว่าเที่ยงคืน พ่อปู่ก็จะมีกิจไปเบื้องบนเรียกพ่อปู่ให้ไปคุย อยู่ในศาลพ่อปู่ก็ขอให้ลูกหลานวันนี้ก็วันปีใหม่ ขอให้หายจากทุกข์หายจากโศกหายจากโรคหายจากภัยหายจากเคราะห์เสนียดจังไร ขอให้มั่งมีสีสุขขออย่าได้ติดอย่าได้ขัดอย่าได้จน อย่าได้เป็นด้อยกว่าใครขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกๆคนทั่วหน้ากันเถิด
สาธุ สาธุ สาธุจ้า ค่ะท่านผู้ชมคะก็คงได้ยินนะคะ สาวดำก็เพิ่งจะทราบพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี นั่นแหละค่ะ ก็ เอาตามนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะช่วยกัน บวชร่างพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ ท่านก็บอกว่าอยากให้มีพราหมณ์มีผูกแขนทำสมหน้าสมตาท่าน ก็ตามที่ท่านพูดแหละค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องเสียใจทุกๆท่านค่ะ เรามีพ่อปู่ นะคะ เรา พ่อปู่ไม่ทิ้งเราแน่นอนค่ะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า